แม่หมูน้อยอยู่ตรงไหนคะแม่หมูน้อย แม่หมูน้อยนะคะ อยู่ไหมคะ ถ้าใครเห็นช่วยตามหน่อยนะคะในก็สำหรับกิจกรรมข้างล่างก็ไปตามหน่อยนะคะใครเห็นแม่หมูน้อยช่วยไปตามหน่อยค่ะเนื่องจากว่านะคะวันนี้นะคะหลายท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะเป็นช่วงของกิจกรรมนะคะกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยจัดกิจกรรมนะคะ 365 วันเพื่อระลึกถึงคุณสมยศนะคะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ 10 โมงเช้านะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแม่หมูน้อยนะคะซึ่งวันนี้จะมาอ่านบทกวีของคุณสมเจตค่ะ
ขอโทษค่ะ พอดีลงไปเสวนาข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่บทกวีของตัวเองนะคะแต่เป็นบทกวีของ นักกรท่านหนึ่งนะคะที่เคยได้ รางวัลที่หนึ่งนะคะในการประกวดกวีสีแดงครั้งแรกนะคะก็คือคุณสมเจตนะคะแล้วก็ ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะคะ โอ้ยเหนื่อยขอโทษ พอดีลูกตาลนะคะให้คุณสมเจตเขียนบทกลให้กับคุณสมยศนะคะแล้วก็วันนี้ท่านไม่สามารถมาอ่านได้นะคะแม่หมูน้อยก็ขอเป็นตัวแทนนะคะในฐานะที่เคยอ่านบทกลของท่านนะคะถ้าความดีในการอ่านบทกลนี้นะคะถูกใจพี่น้องนะคะก็ขอยกความดีนี้นะคะให้กับคุณสมเจตแต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะแม่หมูน้อยก็ขอรับไว้เพียงผู้เดียวนะคะ ชื่อบทกลไม่มีนะคะ อ่านเลยแล้วกันนะคะ คือผู้นำแรงงานประธานใหญ่ ผู้เคลื่อนไหวต่อต้านการกดขี่ เรียกร้องสิทธิ์ถูกต้องให้ไพร่กุรี รายรับที่ได้มาคุ้มค่าแรง คือผู้นำนปก.ต่อรุ่นหนึ่ง ความใจถึงกล้าชนทุกหนแห่ง อยู่แถวหน้ามวลชนคนเสื้อแดง เพิ่มเติมแต่งพลังสู่สังคม ยืนหยัดสู้ คมช.มิย่อย่น คุยขุดค้นด้วยปัญญามาถล่ม ทหารกล้า ถึงกับหงอย ถอยล่มจม ประคารมด้วยบทบาทที่อาจองค์ ยึดรูปแบบเสรีชนที่ข้นเข้ม จัดเต็มเต็มเพื่อเสรี ที่สุขส่ง แนวทางคนรุ่นใหม่ได้ดำรง ยึดมั่นคงเพื่อคว่ำอำนาจปืน ยึดมั่นคงเพื่อคว่ำอำนาจปืน นกพิราบสีขาว ชาวรากหญ้า ถูกกฎหมา ยื้อยุด สุดขัดขืน ถูกกฎหมายื้อยุดสุดขัดขืน ยุติธรรมความเสรีไร้ที่ยืน ถูกกัดกลืนใต้เงาฝ่าเท้าใคร
ฝ่าเท้าคนเสื้อแดง <laughs> เสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์ของตีนตบนะคะก็ขอบคุณนะคะแม่หมูน้อยที่อ่านบทกวีของคุณสมเจตนะคะที่เขียนถึงคุณสมยศ แล้วก็บอกว่าอีกหนึ่งบทบาทของคุณสมยศนอกจากเป็นแกนนำของคนเสื้อแดงแล้วนะคะก็ยังเคยเป็นผู้นำของสหภาพแรงงานที่ร่วมกันต่อสู้ให้กับผู้ใช้แรงงานได้หลุดพ้นจากภาวะของการกดขี่นะคะก็บทกวียังอยู่ด้านล่างถ้าหากว่าใครยังไม่ได้อ่านก็เชิญนะคะด้านล่างมีเพราะว่ามีบทกวีหลายท่านนะคะที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณสมยศแล้วก็บทความนะคะสมยศที่พวกเขารู้จักนะคะก็เขียนมาจากทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขียนส่งเข้ามาแล้วก็เราไม่สามารถที่จะผลิต งานนะคะบทความบทกวีที่ส่งมาถึงคุณสมยศ ได้ทั้งหมดนะคะเนื่องจากว่ามันเยอะพอสมควรเยอะมากนะคะหลายท่านอาจจะรู้ว่าคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขได้ ทางองค์กรนะคะเกี่ยวกับด้านสิทธิมนุษยชนต่างประเทศเนี่ยร่วมรณรงค์ให้ปล่อยตัวของเขาเนี่ยเยอะมากนะคะเราไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้หมดนะคะเพียงแต่ว่าเราตอนนี้เรากำลังเตรียมนะคะเตรียมเพื่อที่จะทำหนังสือนะคะ Pocket Book ออกมาอีกหนึ่งเล่มเพื่อที่จะบอกเล่านะคะคุณสมยศที่พวกเขารู้จัก ก็ รออีกสักนิดหนึ่งหลายท่านก็จะได้รู้ว่าคุณสมยศในมีบทบาทอะไรบ้างนะคะที่พวกเราต้อง พูดถึงเขานะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีญาติของนักโทษทางการเมืองอยู่ในนี้หลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นป้าน้อยภรรยาอาจารย์สุรชัยป้าอุนะคะภรรยาอากงแล้วก็พี่อะไรไม่รู้แม่ค้าขายขนมครกนะคะ ซึ่งอะไรนะ พี่โจ นี่นะคะซึ่งเป็นอีกท่านหนึ่งที่มี สามี อยู่ในเรือนจำนะคะก็พรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมนะคะยังไงช่วยกันตีเยี่ยมให้ด้วยทุกคนเลยนะคะพวกเราจะนำขบวนไปเยี่ยมกันนะคะช่วงนี้ ที่พรุ่งนี้ 10 โมงเช้านะคะหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพตรงประตูด้านหน้าติดถนนใหญ่เราจะทำกิจกรรมตรงนั้นเพราะเราอยากให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นนะคะเราจะไม่ทำกิจกรรมในประตูที่ด้านข้างในเพราะข้างในผู้คุมมันเห็นไม่มีประโยชน์เราต้องให้คนข้างนอกเห็นให้รู้ว่าคนเสื้อแดงที่เขายังเรียกร้องปล่อยตัวนักโทษการเมืองเขายังคงเคลื่อนไหวอยู่นะคะช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสารเสมานะคะจะมาทำหน้าที่ในการขับขานบทเพลงบทกวีให้กับพวกเรานะคะ